รัชกาลที่สี่ทรงยกเลิกจิ้มก้องเหตุล่าม ตั้งใจ แปลพลาดทำจีนเข้าใจว่าไทยเป็นเมืองขึ้น ภาพ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สี่ทรงยกเลิกจิ้มก้องเหตุล่ามไทยจีน ตั้งใจ แปลพลาดทำจีนเข้าใจว่าไทยเป็นเมืองขึ้น ความสัมพันธ์ไทยจีนมีมาเนิ่นนานหลายร้อยปีโดยเฉพาะการค้าในระบบบรรณาการหรือการค้าแบบ จิ้มก้อง ที่สร้างกำไรมหาศาลให้ฝ่ายไทยมาหลายศตวรรษ กระทั่งเมื่อเข้าสู่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ทรงมีรับสั่งให้ยกเลิกจิ้มก้อง ซึ่งหนึ่งในเหตุผลก็เพราะว่าล่ามทั้งฝ่ายไทยและจีนต่างตั้งใจแปลพลาด ทำไมต้องแปลพลาด และแปลพลาดอย่างไร เรื่องรัชกาลที่สี่ทรงยกเลิกจิ้มก้องรองศาสตราจารย์บรศักดิ์มหาธโนบลผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์จีนเล่าในบทความ ก่อนความสัมพันธ์ไทยจีน ห้าสิบ ปี ไว้ตอนหนึ่งว่า ภาพ เรือสำเภาจีน ไทยมีความสัมพันธ์กับจีนภายใต้ระบบบรรณาการตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย เรื่อยมาจนถึงกรุงศรีอยุธยาและกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งในสมัยรัชกาลที่สี่ช่วงแรกๆไทยยังคงส่งเครื่องบรรณาการในฐานะของกำนัล หรือที่เรียกอย่างลำลองว่า ของฝาก ไปยังจีน โดยหารู้ไม่ว่าเครื่องบรรณาการนั้นคือการแสดงความสวามิภักดิ์ต่อจีนในฐานะเมืองขึ้น ที่เป็นเช่นนี้กล่าวกันว่าเป็นเพราะล่ามไทยจีนไม่ได้แปลความในราชสารของทั้งสองฝ่ายอย่างตรงไปตรงมา ในกรณีที่แปลราชสารจากจีนล่ามก็จะไม่แปลข้อความที่ว่าจีนยอมรับที่ไทยเป็นเมืองขึ้นของตน แต่จะแปลว่าจีนยอมรับไมตรีจากไทย ส่วนราชสารจากไทยที่ขอมีไมตรีกับจีน ล่ามก็จะแปลว่าไทยขอสวามิภักดิ์เป็นเมืองขึ้นของจีน เป็นต้น กระทั่งครั้งหนึ่งรัชกาลที่สี่ทรงคลางแคลงพระราชหฤทัยว่าราชสารที่มีไปมาระหว่างกันมานานนั้น มีข้อความจริงๆว่าอย่างไรจึงทรงให้ล่ามที่ทรงไว้วางพระราชหฤทัยแปลตามความจริง พระองค์จึงทรงทราบว่าความสัมพันธ์ที่มีมานานแท้ที่จริงแล้วไทยได้ตกเป็นเมืองขึ้นของจีน จากการแปลที่ผิดเพี้ยนของล่าม เหตุที่ล่ามต้อง ตั้งใจ แปลพลาดก็ด้วยเกรงว่าหากพระเจ้าแผ่นดินไทยทรงทราบข้อความที่แท้จริงแล้ว ย่อมไม่ทรงพอพระราชหฤทัยจนอาจทำให้ความสัมพันธ์ไทยจีน หยุดชะงักลงได้ ภาพ ยุทธนาวีระหว่างกองทัพราชวงศ์ชิงกับกบฏไท่ผิง ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้ราชวงศ์ชิงอ่อนแอ เมื่อรัชกาลที่สี่ทรงทราบความจริงก็ไม่ทรงพอพระราชหฤทัยต่อความสัมพันธ์ในระบบบรรณาการที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน ปรากฏหลักฐานในชุมนุมพระบรมราชาธิบายในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตอนหนึ่งว่า ฝ่ายพระเจ้าแผ่นดินไทยในเวลาล่วงมาแล้วนั้น คิดเพลิดเพลินเกินนักด้วยว่าการค้าขายสำเภามีกำไรมาก และส่งเครื่องบรรณาการไปครั้งหนึ่งครั้งใด ก็มีกำไรมากกว่าบรรณาการของที่ส่งไป และพวกทูตานุทูตไทยออกไปเมืองจีนก็ได้เบี้ยเลี้ยงแต่หัวเมืองจีนต่างๆนั้นๆ ก็จัดซื้อของที่ดีๆประหลาดประหลาดเอามาเป็นของถวายพระเจ้าแผ่นดินไทย แล้วกำนันเสนาบดีไทยฝ่ายพระเจ้าแผ่นดินในเวลาล่วงแล้วนั้น ไม่มีกระดากกระเดื่องว่าถูกพวกจีนล่อลวงให้เสียยศ จีนสั่งให้ไปก้องเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้น ถูกลวงทั้งก้องทั้งซื้อไม่มีอาย ขายหน้าโง่งมงายตลอดลงมาหลายชั่วอายุคน เรื่องนี้เองเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้รัชกาลที่สี่ทรงยกเลิกจิ้มก้องกับจีน อย่างไรก็ตามยังมีสาเหตุที่สำคัญอื่นๆอีกเช่นช่วงที่รัชกาลที่สี่ทรงขึ้นครองราชย์ตะวันตกเข้าคุกคามจีนอย่างหนัก ทั้งในจีนยังเกิดกบฏใหญ่ที่กินเวลายาวนานกว่าสิบปีซึ่งทั้งหมดล้วนบั่นทอนเสถียรภาพของราชวงศ์ชิงให้ยิ่งอ่อนแอ หลังจากนั้นแม้จีนจะทวงก้องจากไทยแต่ไทยก็ไม่คิดจะส่งไปอีกเลย